ปังมาก เฟนเฟนรอชมสาวคนดังทุ่มเงินรีโนเวทตึกเก่า สวยและรวยมากจริงๆ เข้าสู่ช่วงเทศกาลย้ายออฟฟิศอีกครั้งแล้วสำหรับยูทูบเบอร์สาวนัทนิสามณีโดยล่าสุด เธอได้ออกมาโพสต์ภาพขณะกำลังรีโนเวทตึกเก่า พร้อมเขียนข้อความว่า ออฟฟิศใหม่อีกครั้ง รอบที่ 3 ต้องเล่าว่าการย้ายครั้งนี้เพื่อ 1. ประหยัดค่าใช้จ่ายตึกเดิมเดือนละ 50,000 ตึกนี้ 10,000 2. เป็นออฟฟิศที่จะใกล้บ้านแนนขึ้นด้วย ไม่งั้นน้องจะเดินทางลำบาก เลยหาตึกที่อยู่ระหว่างบ้านนัดกับแนน รักน้องห่วงน้อง เดี๋ยวจะเริ่มย้ายมค.ปี 67 นี่เลย ตอนนี้ประกาศหาทีมออกแบบที่อยากร่วมงานกัน ทำสตูดิโอใหม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นจะมีมุมใหม่ๆละ ใครสนใจทักเลยไลน์ WTN 2536 มาดูกันว่าจากตึกแถวเก่าๆจะเนรมิตเป็นสตูปังๆยังไง